คุณผู้ชมครับในช่วงนี้มาดูข่าวนี้กันครับต้องบอกว่าเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวงการการศึกษาครับโดยเมื่อวันพุธที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับได้มีการเดินทางครับมายื่นคำร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ครับเพื่อขอให้มีการไต่สวนสอบสวนและก็วินิจฉัยนะครับกรณีนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีการยื่นจ้างตนเองครับเพื่อรับจ้างเหมาโครงการของมหาวิทยาลัยเสียเองซึ่งอาจจะเป็นการเข้าข่ายการทุจริตต่อหน้าที่หรือการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือฝ่าฝืนจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงหรือไม่นอกจากนี้ครับอีกทั้งยังมีข้อพิรุธมากมายนะครับซึ่งทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับจึงได้มีการหาพยานหลักฐานมาร้องเรียนต่อปปช.เพื่อดำเนินการไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยและหากพบว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและจรรยาบรรณร้ายแรงนะครับก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายของปปช.และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
และในวันเดียวกันนะคะกลุ่มภาคีเครือข่ายศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร 5 วิทยาเขตได้แก่พณิชยการพระนครช่างกลพระนครเหนือวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์วิทยาเขตเทเวศและวิทยาเขตโชติเวชนะคะยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงจุดยืนสนับสนุนการถอดถอนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะที่มทรพระนครวิทยาเขตเทเวศซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็มีทั้งศิษย์เก่าบุคลากรของมทรพระนครทั้ง 5 วิทยาเขตแล้วก็มีการร่วมกันแต่งกายชุดสีดำเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะคะ
ซึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนกำลังจับตามองนี้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสดๆนะครับกับคุณบัณฑิตปานรักษานายกสมาคมศิษย์เก่าช่างกลพระนครเหนือตัวแทนนะครับจากกลุ่มภาคีเครือข่ายครับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครทั้ง 5 วิทยาเขตว่าทำไมถึงออกมาแสดงจุดยืนนะครับให้มีการถอดถอนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในครั้งนี้สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยศคุณดาวครับ
สวัสดีค่ะคุณบัณฑิตคะเหตุผลที่กลุ่มภาคีเครือข่ายศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครทั้ง 5 วิทยาเขตค่ะได้มีการรวมตัวการแสดงจุดยืนเพื่อขอให้ถอดถอนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยคืออะไรคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับท่านนายกสภามหาวิทยาลัยมทรพระนครเนี่ยท่านได้ให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อในการแสดงความเห็นสนับสนุนพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยพระนครซึ่งใจความสำคัญก็คือว่าจะมีการตัดคำว่าราชมงคล นะครับ
ครับ
ออกจากชื่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ตัดเปลี่ยนชื่อเดิมของ5วิทยาเขตใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้พวกเราศิษย์เก่าเนี่ย
ครับผม
มีการรวมตัวกันคัดค้านตั้งแต่ตอนการทำประชาพิจารณ์แล้วนะครับและผลการทำประชาพิจารณ์เนี่ยก็เกือบ
อืม
100% แล้วครับที่เขาไม่เห็นด้วยแต่ว่าสภาก็ยังผ่านร่างพรบฉบับนี้ออกไปนะครับทำให้ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะครับเกี่ยวกับความเห็นของท่านนายกสภาที่สนับสนุนการตัดนามราชมงคลออกนะครับ
ครับ
เป็นการที่ไม่ให้เกียรติต่อประวัติศาสตร์และก็รากเหง้าความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนอกจากนั้นเองเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ทาง คณะกรรมการสภาโดยท่านอธิการบดีเนี่ยได้ตั้ง วาระนะครับเข้าไปเพื่อทำการพิจารณาความเหมาะสมของท่านนายกสภาแต่ว่าท่านนายกสภาท่าน
ครับ
ปฏิเสธการตรวจสอบแล้วก็ไม่เปิดการประชุมสภาอีกเลย
อืม
หลายเดือนมาแล้วครับซึ่งสร้างความเสียหายให้กับมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากเราจึงต้องรวมตัวกันเพื่อสนับสนุนการถอดถอนท่านนายกสภาครับ
ครับผมและอย่างนี้นั่นคือเรื่องของชื่อในการเปลี่ยนชื่อแล้วเรื่องของที่มีการไปร้องเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ การก่อสร้างหรือว่างบในการจ้างตนเองแบบนี้อันนี้เกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราพอจะได้ข่าวเรื่องนี้มาสักระยะแล้วครับแต่ว่าเราไม่มั่นใจแต่หลังจากที่พี่สุศรีสุวรรณจันยาเนี่ยท่านไปยื่น
ครับ อืม ครับ
คำร้องต่อปปช.เนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าเรื่องนี้มีมูลนะครับเราก็เลยใช้เรื่องนี้เป็นประเด็นในการยื่นสนับสนุนการถอดถอนท่านด้วยนอกจากนั้นเองเนี่ยมุมมองที่ท่านมีต่อศิษย์เก่าก็เป็นมุมมองในแง่ลบมาตลอดนะครับ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
มีการคุกคามศิษย์เก่าโดยที่ผมก็ไม่ได้กล่าวหาท่านแต่คนที่ไปดำเนินการไม่ใช่อธิการบดีแน่ๆเพราะผมคุยกันแล้วว่าท่านไม่ไปทำ
อืม ครับผม
มีการไปฟ้องฝ่ายปกครองให้ยุบสมาคมนักเรียนเก่าช่างกลพระนครเหนือกับสมาคมศิษย์เก่าพนิชการพระนคร
ครับ
แล้วก็พยายามกดดันที่จะไล่ที่สมาคมทั้งสองสมาคมนี้ออกจากมหาวิทยาลัยครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าแถลงการข้อเรียกร้องล่ะครับของกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยมีอะไรบ้างครับแถลงการในครั้งนี้
ข้อเรียกร้องของเรามี3ข้อนะครับข้อแรกก็คือเราเรียกร้องให้สภามหาวิทยาลัยเปิดการประชุมอย่างด่วนที่สุด
ค่ะ
เพราะเนื่องจากไม่ได้ประชุมมาหลายเดือนแล้วเนี่ยมันจะมีความเสียหายเพราะว่ากิจการต่างๆที่จะต้องอาศัยการพิจารณาอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยไม่ได้เกิดขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นสำคัญก็คือ
ครับ
การอนุมัติปริญญาบัตรของน้องๆที่จะจบการศึกษาในภาคปีการศึกษา 2564 ถ้าเกิดไม่มีการเปิดการประชุมสภาเนี่ยน้องๆก็จะไม่ได้รับปริญญากันอันนี้สำคัญมากครับนอกเหนือ
ครับผม
ค่ะ
จากนั้นอย่างเช่นคณะศิลปศาสตร์เนี่ยก็จะเปิดหลักสูตรปวช.นะครับ
อืม
มีการเปิดรับสมัครไปแล้วแต่ตอนนี้หลักสูตรยังไม่ได้ถูกอนุมัติจากสภานะครับทำให้เกิดความล่าช้าและทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากเลยครับ
ครับผม
อืม
เราก็เลยข้อแรกเราก็เคยเลยเรียกร้องให้มีการ เปิดการประชุมสภาโดยด่วนใช่ครับ
ประชุม
ค่ะ
ส่วนข้อ2ก็คือเมื่อมีการเปิดการประชุมสภาแล้วเนี่ยเราจะ ขอเรียกร้องให้บรรจุวาระที่ท่านอธิการบดีได้เสนอไว้แล้วก่อนหน้านี้ในการพิจารณาคุณสมบัติของนายกสภาเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับต้องบรรจุเมื่อเปิดการประชุมสภาแล้วต้องบรรจุวาระนี้เข้าไปด้วยครับ
ครับ
ส่วนในข้อ3เนี่ยเราต้องการให้สภามหาวิทยาลัยนะครับแถลงต่อศิษย์เก่าและประชาคมว่าจะไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการตัดนามพระราชทานราชมงคลออกจากชื่อมหาวิทยาลัยและขอให้คงชื่อ
อืม
เดิมของทั้ง5วิทยาเขตไว้เว้นแต่ว่าศิษย์เก่าจะยินยอมตามขั้นตอนที่อันเป็นที่ยอมรับครับผม
ครับผมและความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าจะมีการเปิดการประชุมสภาในเดือนเมษายนนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ ทางท่านอธิการบดีท่านประธานสภาคณาจารย์ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนข้อร้องเรียนทั้ง3ของเราไว้แล้วครับ
อืม
แล้วทีนี้ถ้ามีการประชุมในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยยังคงยืนยันทั้ง3ข้อเหมือนเดิมเลยไหมฮะ
ยืนยันเหมือนเดิมครับเรายืนยันแล้วเราก็จะไม่ตัดข้อใดข้อหนึ่งออกแล้วเราจะติดตามความคืบหน้าของ3ข้อเรียกร้องที่เราเรียกร้องไว้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะและถ้าเหตุการณ์หรือว่าเรื่องนี้เนี่ยยังมีความยืดเยื้อต่อไปทางกลุ่มนักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่าเนี่ยจะมีแนวทางการดำเนินยังไงบ้างคะ
เราก็คงดำเนินการต่อไปครับ ด้วยแนวทางสันติวิธีเช่นเดิมอย่างที่เราทำมาโดยตลอดนะครับซึ่งเราจะไม่หยุดแน่นอนเพราะว่า เราคิดว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัย ท่านน่าจะไม่เหมาะนะครับท่านนายกสภาครับผม
ครับผมก็ยังคงต้องดำเนินการต่อไปจนกว่าจะบรรลุ
อืม ค่ะ
ครับผม
ข้อตกลงทั้ง3ข้อถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะแล้วแบบนี้จะมีการออกมาแสดงจุดยืนกันอีกครั้งไหมคะหลังจากที่มีการยื่นเรื่องไปทางปปช.แล้วอะค่ะ
กำลังพิจารณากันอยู่ครับตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของโควิดนะครับเราค่อนข้างเกรงใจศิษย์เก่า
ครับผม
เป็นอย่างมากและเกรงใจสังคมด้วยเราก็จะดูความเหมาะสมต่อไปครับแต่ยืนยันได้ครับว่าเรื่องนี้เรา เล่นไม่เลิกแน่ครับ
ครับผม
อืม
มีเรื่องยังไงก็ตามเรื่องราวนี้เดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อไปเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาเพื่ออัปเดตอีกทีนึงนะฮะ
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับผม
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณบัณฑิตปารักษาครับนายกสมาคมศิษย์เก่าช่างกลพระนครเหนือที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับอย่างที่บอกไปนะว่าเรื่องนี้บทสรุปแล้วสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรานำบทข้อสรุปเนี่ยมาให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ